เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ <laughs> เอา กลับรถ โอ้ต้นไม้ต้นไม้ <laughs> สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สัน
เดี๋ยวเอาไปจอดตรงนั้นนะ
ครับอ่าโคดโคกรถไถทองคำนะครับผมยังขับยังเข้าเกียร์ไม่เป็น
พี่สันขับเองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทดลองขึ้น
ไม่เคยขับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะ
อ่ารถเสือภูเขานะครับของเฮียสหกิจนะครับหรือว่าของเฮียเพชรนะครับ
ผมจะบอกครับเหมือนเหมือนรถเหมือนไอ้รถเดินตามแหละตัวนี้เป็นตึงสายพาน
อันนี้คือขึ้นสายพาน
เดี๋ยวเราทดสอบเสือภูเขานะครับ
แล้วก็
เกียร์
หรือรถซิ่งเมืองเลยครับผม
เกียร์ครับอันนี้อยู่เกียร์ว่างอยู่
อ๋อแล้วคลัตช์
ไม่มีครับอันนี้แหละเหมือนเหมือนเหมือนรถเหมือน
อ๋อเหมือนเหมือนรถ
เหมือนรถเดินตามแหละ
ครับเหมือนรถเดินตามเลย
ถ้าดึงปุ๊บรถก็วิ่งถ้าถ้าดันมาหน้าสุดก็เบรก
ครับ อ๋อ
ถ้าอยู่กลางๆก็ ก็ไหล
ครับ
ตัวนี้ก็ พักเครื่องด้วยก็อะไรนะแสนเจ็ด
ครับรุ่นท็อปแสนเจ็ดครับ
รุ่นท็อปนี้เบรกหน้า
พี่แสนลองเลย
แล้วก็เบรกหลังมีไหม
เบรกหลังไม่มีครับมันเบรกอยู่ที่โครงเกียร์ครับ
อ๋อ อ๋อเบรกที่โครงเกียร์แต่ว่าเบรกหน้าเนี่ยมีแน่นอน
ครับ
ดูมันยังขับ
แสนเจ็ดแต่ถ้าไม่รวมรวมเครื่องก็แสนหมื่นนะครับ
ครับผม
ยังขับไม่เป็นนะ
ทดลองให้ดูนะครับ
นี้
ให้ให้เฮียพาขับดีกว่าเพราะเดี๋ยวพลาด
เอาพี่แสนเลย ไม่หรอกครับมันไม่เร็วหรอก
อย่างนี้ต้องยกหัวม่วงพี่เอ็มมาใส่ไปแล้วเนี่ย
โอ้โหเอ
ปี๊ดเลย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอเดี๋ยวผมจะลองขับ เฮ้ยหอบเดีย
เอาลองสิ
อันนี้คือคันเร่ง
ได้ครับเดี๋ยวเอา ยังไม่ต้องเร่งก็ได้พี่เกียร์หนึ่งก่อน ข้างบนครับดันมาข้างบน
อ๋อตอนนี้คือว่าสายพานยังไม่ตึง
ตรงนี้ ใช่แต่ไฟไม่ตึงครับ
เกียร์หนึ่งคือ
ครับข้างบนครับอ่ะช่องหนึ่งช่องช่องแรกครับไม่
สุดเลย
ไม่ครับช่องไม่ลงมาอีกครับนี่เกียร์สอง
นี่ อ๋อนี่คือ
อ่าครับผมครับแล้วแล้วลอง
เดี๋ยว อันนี้คือเบรกเนาะ
อ่าครับแล้วลองตึงนี้ก็ได้ลองเดี๋ยวผมดึงให้นิดหน่อยนะ
อ่าครับ
มันก็จะไหลช้าๆเหรอครับ โอ้เดี๋ยวเบรกมือลงก่อน
เอาเบรกมือครับ
เบรกมือครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อมัน
นี่แต่แต่พี่ต้องนี่พี่ต้องบังคับอันนี้
อ๋อผมก็ไม่ค่อยถนัดเพราะผม
ไอ้ตัวนี้เป็นระบบส่งกำลัง
ผมผมถ่ายด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาขับดีกว่า เพราะว่าผมถ่ายด้วย
อ๋อไง
โอ้โห เอาผาดเอาผาด
ให้พี่เขาขับให้ไหม
เออเขาถ่ายเดี๋ยวพอไป
พี่เขาขับไหม
ระบบเดียวกันกับรถไถอ่ะ
อ๋อ
ตัวเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่พาพาขับออกไปข้างนอกดีกว่า
ได้ครับ ได้ครับเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดว่าลงมานี้ก็เบรกมันก็เบรกอัตโนมัติ
อ่าเดี๋ยวผมจะถ่าย ครับครับ
ครับเนี่ยพี่ก็แบ่งกันขับคนหนึ่งแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวผม
เดี๋ยวเฮียคว่ำแต่ไหนไม่ได้ครับเดี๋ยวคว่ำ
ขอขึ้น
ไม่เป็นไรไม่
หัวหางเลย
เอาพี่พาซิ่งหน่อย นี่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 
ผมผมผม
มาพี่เอ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวพาซิ่งหน่อยนะครับสำหรับ เสือภูเขาตาเพชรนะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ <laughs> แรงมาก นี่ อะไร โอ้ อะไรจะสุดยอดวันนี้ ไปไปนู่นเลย เดี๋ยวพี่มานั่งเนี่ย เฮ้ย เอา โอ้ โอ้ โอ้แรงแรง โอ้ เอ้ ยอดแรงมาก โอ้พี่ขับฝีมือมาก โอ้ ใส่ตายเถอะ รู้สึกว่าจะตัวนี้แกโอ้เบรกดีอ่ะ
โอ้แบบนี้ด้วย
โอ้
ยอดเลย
สุดยอดจับเลย ไม่ได้
อ๋อ
ครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้จะ <laughs> ยกล้อ เอ้าโดด โดด โอ้โห เข้าเกียร์ได้โดยไม่ต้องหยุดรถนะ โอ้โห ถ้ามีท่อลั่นๆข้างในนะ ชาวบ้านด่าแน่นอน
ใส่ท่อแต่งเนาะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขับรถนะครับ
เอา กลับรถ โอ้ต้นไม้ต้นไม้ <laughs> เอา อ๋อนี่ครับเกียร์ถอยอ๋อสามารถ อ๋อ เฮ้ยฟรีฟรี อ๋อสามารถเหยียบเบรกอิสระซ้ายขวาได้นะครับ อ๋อ อันนี้สาระ ไอ้ลากซารี่ได้อีก อ่ะพี่เอซิงต่อ พี่เอนั่งดีๆนะ โอ้ มีกระจกมอง ซ้ายขวานะครับ โอ้โอ้โอ้ ฮ่าฮ่า ปีนเขานะครับได้สบาย เอา โอ้ โอ้ เป็นครั้งแรกของพี่สันนะครับที่ได้ขึ้น เสือภูเขานะครับของ สหกิจนะครับ ออโต้โอ้โหเบรกดีมาก
โอ้ดูเบรกเบรกดีนะเบรก
อะไรโอ้หน้าลอยหน้าลอย นี่นะปีนเขาได้สบายนะครับ แต่ว่าพวงมาลัยเบานะ อะไร เบรก โอ้ เบรกดีอ่ะ
เดี๋ยวพี่ผมรอก่อน
โอเคสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ อันนี้น่าจะเป็น พ่อของเฒ่าแก่นะครับ
แน่ๆหอยเขาก่อนเนี่ยเดี๋ยว
อะไร นี่นะครับอันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ไปได้ซิ่งมาก <laughs> อันนี้ กี่เกียร์เดินหน้าครับเนี่ย
สามเกียร์เดินหน้า
สามเกียร์เดินหน้าอ๋อ
ครับผม ไอตัวไอ้นี้เป็น
เท่ากับว่าเป็นระบบสี่เกียร์พร้อมเกียร์ถอย
สามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังครับผม
อ๋อ
ครับ
อืม
มีระบบเบรก เบรกอยู่ สามอย่าง จะมีไอ้เบรกล้อว่าง
อ๋อเบรกล้อสี่ล้อแล้วก็ตัวสายพานอีก
ครับระบบเบรกไอ้เบรกสายพานแล้วก็ระบบเบรกหน้า
อ๋อ อ๋
ของรถยนต์เลยครับ
ครับ
ถึงว่าระบบเบรก
ถึงว่าว่าเบรกอยู่ปุ๊บเลยอ่ะ
โอ้โห ผมก็นึกว่าแต่ตัวนี้อย่างเดียวมันจะเอาอยู่แต่ว่ามีตัวนี้แล้วก็ระบบเบรก
นี่นะครับเบรก
ซ่อนรูปครับซ่อนรูป
ครับแล้วก็เบรกนี่อีก
อันนี้ด้วย ถึงว่าเมื่อกี้เบรกแบบอยู่ปุ๊บเลยอ่ะ
สุดยอดนะครับซิ่งมาก
ถ้ารวมเครื่องยนต์ก็แสนเจ็ดนะครับถ้าไม่รวมเครื่องยนต์ก็แสนเจ็ด ที่บริษัทสหกิจนะครับ
โอเคถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็
ศูนย์แปดหนึ่งครับ หกหกสอง สองหกหกหกสอง
หกหกหก
ครับผมครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เพจ เฟซบุ๊กก็
หกหกสอง
หกหกสอง
สองหกหกหก
จ่าเพชร
สองหกหกหก
สองหกหกอ่าโอเค
ครับผม ดูในเพจก็ได้ครับผม
ครับเรื่องในเพจของสหกิจออโต้ได้นะครับลงกลึงสหกิจอ่า โอเคครับได้ขับเอ้ยได้ขึ้นแล้วก็ผมครั้งแรกนะที่ผมได้ขึ้นนะเพราะว่าพี่สันไม่เคยขึ้นสักครั้งเลยนะครับก็เคยถ่ายให้ดูทั่วไปเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ได้ปีนเขาน่าจะสนุกกว่านี้นะครับ เดี๋ยวอ่ามีสักครั้งเดี๋ยวอาจจะได้ลองปีนเขาด้วยกันเนาะ โอเคครับก็วิดีโอชุดนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ